เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ปอบผีปะกำ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมได้นำเอาเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีปอบผีปะกำ มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เรื่องมีอยู่ว่า ตัวผมเอง เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก สมัยตอนเป็นเด็ก ก็มักจะเจอผีเป็นประจำเป็นเรื่องที่ปกติสำหรับผมเป็นอย่างมากแถวบ้านจะมีคนเรียนของเรียนวิชาอาคมเยอะเช่น ของที่ทำให้ข้าวเต็มยุ้งฉางตลอดเวลา คือจะมีกระปุกอันหนึ่ง อีสานจะเรียกว่าแอบ เอาไปไว้บนยุ้งฉาง กลางคืนก็มักจะมีเสียงข้าวไหลเข้า ตื่นเช้ามา ข้าวเปลือกก็จะเต็มยุ้งฉางเหมือนเดิม ตาของผมเองเคยเอามาใช้กลางคืนจะเห็นเป็นลิงดำตัวใหญ่ นั่งอยู่หน้ายุ้งฉาง มันก็จะมีข้อห้ามเหมือนกันกับคนที่เอามาใช้ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่เอาไปคืนเจ้าของเขาแล้ว แต่ก่อนแถวบ้านจะนับถือผีฟ้าผีประกำ เดี๋ยวนี้มีแต่ผีฟ้า ผีประกำ ยังมีที่สุรินทร์ คนคล้องช้างแถวบ้านก็จะเจอบ่อยก็คือ มีหมาดำตัวใหญ่ๆเท่าลูกวัว ไม่มีหมาที่ไหนใหญ่ขนาดนั้น สำหรับที่บ้านนอก ก็จะเจอหลายครั้งหลายหน มีวันหนึ่ง เมาเหล้ากลับมาบ้านดึกๆประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม ช่วงนั้นบ้านนอกหนึ่งทุ่มคนก็นอนหมดแล้วครับ ตอนนั้นปวดเยี่ยวมาก มักง่ายไม่อยากเยี่ยวในห้องน้ำ แต่ก็เดินไปฉี่ตรงข้างต้นมะพร้าวแทน แล้วก็เห็นเป็นหมาดำตัวใหญ่ วิ่งผ่านหน้าบ้าน มาแถวๆข้างหน้าผม ห่างกันประมาณสิบเมตร มันวิ่งมาชนไม้ดังปัง แล้วก็เงียบ หลังจากนั้นก็เห็นเป็นยายแก่ๆลุกขึ้นยืน ทีแรกผมก็ไม่ได้กลัวคิดว่าตาฝาด ก็เลยขยี้ตาแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ผมก้าวขาไม่ออก ยายแก่ๆยิ้มให้กับผม หน้าตาไม่ใช่คนในหมู่บ้านเอาซะเลย ผมชะงักอยู่แป๊บหนึ่ง ก็วิ่งเข้าบ้านไป ไม่ได้บอกกับใคร ยังอุตส่าห์ออกมาอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนเดียวกัน หลังจากนั้นผมก็เข้านอน คืนนั้นแม่ผมนอนอยู่นอกห้อง ก็มีกุมารทองเรียกให้เข้าไปนอนในบ้าน ที่บ้านผมนะจะเลี้ยงกุมารทองไปด้วยครับ ถ้ามีอะไรไม่ดีเข้าบ้านจะเรียกทุกครั้ง หลังจากนั้นก็จะเจออีก เวลาดึกๆประมาณห้าหกทุ่ม ชอบออกไปกินน้ำนอกบ้านก็คือ ที่บ้านนอกนั้นจะมีตุ่มดินอีสานเรียกว่าแอ่งน้ำมันก็จะเย็นและอร่อยดีครับ แล้วผมก็เจอลูกไฟลูกเท่ากำปั้น หลายๆลูกลอยขึ้นแล้วก็หาย ลอยสูงอยู่ประมาณ สามถึงห้า เมตร วันแรกเจอคนเดียว ส่วนวันที่สอง เจออีกผมก็เรียกเพื่อนให้ไปดู เพื่อนไม่กล้าที่จะดู ต้องแอบดูคนเดียว เสียงมันวิ่งมาหาเหมือนคนเหยียบใบไม้เข้ามาใกล้ๆเราเรื่อยๆ ผมก็เลยไม่กล้าออกมาดึกๆอีกเลย กลางคืนวัวควาย มันก็จะตื่นกระวนกระวายเหมือนมันเจอเจออะไร แต่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรครับ เหมือนมันเห็นแต่เราไม่เห็น มาโดนเขาก็ตอนเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ทวดของผมเป็นคนคล้องช้างเขานับถือผีประกำ ผมไม่เคยเห็นเขาหรอก แต่ลูกหลานทุกคน เขาจะกันกันหมด การกันก็คือการปิดทวารทั้งเก้าเพื่อกันสิ่งที่ไม่ดี ให้มาเข้าในตัวตัวเอง แต่ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยครับ ทวดผมเองที่จะเข้ามากินผม เวลาปอบเข้าจะเข้าทางขา อาการก็คือ ขาจะชาขึ้นมาจากปลายเท้า ถ้าของแรงถึงหน้าเลยครับ ถ้าเทพลงจะปวดหัวปวดไหล่ ผีประกำถ้าเราผิดครูจะเป็นปอบที่แรงมาก อีสานเรียกว่าหาก้อม สามารถกินดิบกินคนได้เลย คือการกินเป็นๆนั่นแหละครับ ที่พูดคุยหรือเดินอยู่ อยู่ดีๆก็ล้มตายไปเฉยๆตอนผมโดนก็ตอนนอนแต่ยังไม่หลับเพิ่งจะวางหัวลงก็โดนเลย ชาทั้งตัวเลยครับ โดนเข้าอยู่สามวัน ถึงโทรไปบอกแม่ แม่ถึงไปหาพระตอนตีสี่ของวันที่สี่ที่โดนปอบผีประกำเข้า หลวงพ่อได้บอกให้กลับมาบ้านเพื่อมาขับไล่ผีออกไป ถ้าไม่กลับวันนั้นจะตาย ก็เลยได้กลับมาไล่ปอบออกจากตัวผม แล้วทำพิธีปิดทวารทั้งเก้าไม่ให้มันเข้ามาอีก มาโดนอีกทีตอนเขามาบวชเป็นพระ โดนทั้งๆที่อยู่ในพระเหลือง ผมจำวัดอยู่ในศาลากับหลวงพี่อีกหนึ่งรูปเณรหนึ่งรูป แบ่งห้องกันนอน อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียง เหมือนคนเปิดประตูเข้ามาในศาลา เปิดประตูเปิดจริงแต่ไม่มีคนเข้ามาครับ แล้วก็ได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้อยู่ในศาลา ผมก็เลยว่า มึงเป็นใคร มึงมาทำไร แค่นั้นแหละครับ ฝาบาทก็สั่น บาทผมจะมีขาตั้งจะตั้งอยู่ที่พื้นศาลาเป็นพื้นยกสูงเป็นปูน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะสั่นเพราะว่าพื้นน่ะมันสั่นสะเทือนได้ยังไง หลังจากนั้นผมก็เจ็บท้องปวดมากจนทนไม่ไหว ก็เลยโทรไปหาพ่อ พ่อผมขับรถมาที่วัดกลับบ้าน แล้วก็โทรไปหาหลวงพ่ออีกวัดหนึ่ง แม่ฝากผมให้เป็นลูกของหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่ที่วัดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ผมเป็นคนศรีสะเกษอยู่อำเภอเมืองแต่บ้านแม่อยู่อำเภอศรีรัตนะ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่อำเภอศรีรัตนะ และหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าโดนของเดี๋ยวอีกสักสามสิบนาทีก็จะอ้วกออก หลวงพ่อสวดมนต์อยู่ที่วัด ผมอยู่ที่บ้าน ประมาณสามสิบนาที ผมก็ออกมาเป็นสีดำเหม็นเน่ามาก นอนกลางคืนก็มักจะได้ยินเสียงคนเรียกใกล้ๆหู เวลาที่เรานอน แต่ผมนั้นไม่ได้ขานรับ ผมก็ไปถอดของออกจนหมดที่วัดของหลวงพ่อ แล้วตอนกลับมาก็ลาสิกขาที่วัดที่บ้าน เวลากลางคืนก็จะเจอดีจนได้ จะเห็นเป็นดวงไฟกลมๆเท่ากำปั้นหลายๆดวงลอยขึ้นแล้วก็หายไป สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร แล้วก็จะมีเสียงร้องเหมือนไก่ ปอบมันก็จะร้องกุ๊กกุ๊กเหมือนไก่ก็มีนะครับ ถ้าไปได้ยินเวลากลางคืนแสดงว่าคุณกำลังเจอดีเข้าให้แล้ว พอไม่มีไก่ที่ไหนจะมาร้องเวลากลางคืน คืนนั้น ผมมีผ้าคล้องเต็มคอ เรียกเณรมานอนเป็นเพื่อนเพราะกลัว ปลุกเณรขึ้นมาดู เณรเห็นแล้วคุมโปงผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์ เวลาได้ยินเสียงอะไรกลางคืนอย่าได้ไปทักโดยเด็ดขาด มีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ประมาณหกโมงเย็นก็เข้านอนแล้ว หมู่บ้านนี้มีคนที่ลิ้นเลียได้ถึงหูเขาเรียกปอบใหญ่ เคยมาหมู่บ้านผม เห็นเด็กเล็กๆเขาก็แซวเล่นๆว่า อ้วนนัก หน้าตับหวานจังเลย กลางคืนมาเด็กนอนร้องไห้ทั้งคืน จนต้องหาคนที่แก่วิชามาเป่าหัวให้ถึงได้หยุดร้อง หมู่บ้านนี้สุดยอดแล้วครับใครไม่เชื่อเชิญลองของรับรองไม่ผิดหวังครับ ขอรับรองว่า เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นประสบการณ์ที่ผมพบเจอมากับตัวเองที่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ผมขอขอบคุณประสบการณ์จริงจากเจ้าของเรื่อง ผมขอสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบ ผีปอบจึงมีต้นกำเนิดมาจาก ผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำจนแก่กล้า สามารถใช้อำนาจอันเข้มขลัง จากเวทมนต์คาถา ไปกระทำร้ายทำลายชีวิตผู้อื่นเช่น ทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปฝังรอย เสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้อง หรือใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีปีศาจ วิชาไสยศาสตร์เหล่านี้มีข้อห้ามข้อปฏิบัติที่กำกับไว้ด้วย ผู้ที่มีวิชาอาคมทางด้านไสยศาสตร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงระบุไว้ว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จะต้องระวังไม่ให้ละเมิดข้อห้าม หรือข้อปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากการกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งชาวอีสานเรียกว่าคลำ ก็จะเกิดโทษหนักหรือผิดครู วิญญาณบรมครูก็จะลงโทษให้กลายเป็นผีปอบ หรืออีกประการหนึ่ง ของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือเล่นคาถาอาคมอย่างคลั่งไคล้ และใช้ความขลัง แห่งวิชามนต์ดำไปทำลายหรือทำร้ายผู้อื่น อย่างไม่กลัวเวรกลัวกรรม การกระทำชั่วเป็นอาจิน กระทั่งถูกอาถรรพ์ของไสยเวทย้อนกลับมา ทำร้ายตัวเองกลับกลายมาเป็นผีปอบไปในที่สุดเมื่อกลายเป็นผีปอบก็มักจะเข้าไปสิงสู่กับคนหรือมนุษย์ ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงหรือที่เรียกกันว่า ผีปอบเข้า ก็มักจะมีอาการแตกต่างกันออกไป บางคนก็แสดงกิริยาอาการดุร้าย บางคน ก็จะนอนซึมเศร้าคล้ายกับคนป่วยไข้อย่างหนักบางคนก็จะร่ำไรลำพันไปถึงเรื่องต่างๆนานา แต่ไม่ว่าจะมีท่าทีอาการอย่างไร ลักษณะผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะเรียกร้องให้นำอาหารสุกๆดิบๆมาให้กิน เวลากินก็จะแสดงความตะกะมุมมาม และกินได้จุผิดปกติ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของผีปอบ ที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเจ้าของต้นเรื่อง และขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ